ป้า ป้าสวัสดีครับป้า
เฮ้ยว่าไงลูกชายโอ้โหหัวเขียวไม่ใช่ลูกแล้วใครก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หัวชมพูเนี่ย
มันก็เปลี่ยนแบบลองเปลี่ยนดูครับป้า
หัวแดงคือลูกมึงเหรอกูเป็นลูกมึงไหมเนี่ย
ไงลูกสิงโต
ป้าป้าสวัสดี
ป้าครับป้าครับ
อยากได้คันนี้ค่ะ
ป้าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคืนครับ ผมลองเปลี่ยนอันนี้
นี่เลยขอลูกชายได้เลย
พี่แห่พี่แห่
มาอยู่ระหว่างพี่
อยากเลือกสีดอกกุหลาบได้
ไม่ได้
โอ้โห
ป้าครับคิดถึงป้านะครับ
ได้เลยลูกชายชู้ลูกชาย
ครับครับป้า
เดี๋ยวมีคนจำไม่ได้อีกเนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอามา AD เพจไอ AD 596ไม่เป็นไรโทรหาเพื่อนเพื่อนไม่รับแล้ว
596ใช่ไหมคะ
ไม่ก็โทรไปหาเพื่อนเพื่อนไม่รับทั้งสององค์อ่ะ
โทรกลับเลยไหม
สวัสดีทุกคนนะพี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออแล้วแต่เพื่อนเลย
ยังไม่ได้เพลงกับเอ
ลบเบอร์ไปเลยก็ได้บล็อกกันเลยก็ได้เอาจริงอ่ะ
มา
AD ครับ
บล็อกกูไปเลยก็ได้เพื่อน
ไม่เคยจะบล็อกเลย
โอ้โห
เอาคุยไปเลยก็ได้ดิเดี๋ยวกูบล็อกให้
กระเป๋า596
เอาเหรอ
ไอ้คนใช่
พี่ถนน
ที่ได้รางวัลจากคนขยัน
คนนี้ที่มันกำลังรถเนี่ยนี่
เดี๋ยวให้เหนือคอมันเนี่ย
รางวัลจากคนขยันเหร
ยอดใช่รางวัลคนขยัน
ไม่ใช่
โอเอ
จะรักฉันทำไมไปกอดไอ้คนของเธอไป
แป๊บนึงนะทุกคนฟัง
สวัสดีครับยูเทียบ
ขอเลข
ฟังก่อนเลย
379 379
ฟังก่อนเลยทุกคน หายไปไง
แค่แล้วครับขอดูแอดดอปวันนี้
เกินเพื่อนเกินตึงเกินเพื่อน
เชวันนี้แม่งในป่าให้จะมันว่ะ
ไม่อย่าหิวคิวนะขอแค่นี้เลยพี่อย่าวิ่งตามคนอื่น
เข้าทางนี้แล่นไหลสัตว์
เหนือเห็นกล่องแล้วใช่ปะ
ยังไม่เห็นเลย
อยู่ข้างล่างฝั่งนั้นอะล่างเขาไปอะ
ล่างเลยอ่ะล่างเลย
เลข596ล่างเราเลยนะ
ใช่เนี่ยล่างเขาเนี่ย
ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไอ้
13
เธอพาเหนือขับไป
13ขอเอดีด้วย
มันเริ่มแล้วนะผมไม่รู้
เรามองไม่เห็นอะ
ไม่เอาง่ายคือเราลงไปเนี่ยก็เจอแล้วเดี๋ยวเราลงไปเนี่ยก็เจอแล้ว
แป๊บนะ
เจอเลย
แฟนเหรอ
ไปเก็บไหมพี่เก็บไหมได้ไหม
ไปเดี๋ยวเพื่อน
อ้าวสั่งดิมึงคอเลยเอาไง
คอเลยเพื่อนสองคอเลยคอเลย
ซ้ายไม่แต่ซ้ายเขาเข้ากันนะตามมาตามมาตามมา
อ่ะไป
ตามเหนือทุกคนตามเหนือครับ
ตามมาครับ
วันนี้ผมจะได้ไม่เปิดเพลงนะ ไปเลยเดี๋ยวไปเลยเพื่อนไปเลย
เฮียมีแต่พุ่งโคตรเยอะ
ตึงเกินตึงเกินแกงนั้นตึงเกิน
ชุดมีแต่หุ้งสวยว่ะ
ตึงจัด
อ๋อเขาเปลี่ยนเสื้อเหรอ
อยู่เขาเดินมาโคตรตึงอ่ะ
เขาจุ่มหนึ่งคน
เอ้ยพี่รวมหน่อยครับพี่รวมหน่อยครับพี่เข้าหน่อย
รวมหน่อยทุกคนรวมหน่อยค่ะมารวมตรงนี้หน่อยค่ะทุกคนค่ะรวมหน่อยค่ะเดินเข้ามา
ทำไมเขาออกเองอ่ะไม่ใช่ว่าเขาได้หรอ
เดินมาหน่อยค่ะ
เธอ
ไม่เก็บเลย
เฮ้ยนั่นน่ะดิ
เขาเดินออกเองอ่ะ
เป็นไปได้นะ
ไม่น่านะเขาเห็นเราเข้ามาไง เขาเห็นเราเข้ามา
มันกี่นาทีนะคุณ
เพิ่งมาเดินนาที
นาทีครึ่งพี่
ยังนี่มันเพิ่งนาทีครึ่งเลยตอนเนี้ยมีเพิ่งนาทีครึ่งเอง
มันเก็บได้ก่อนนะเวลาครับ
เธอไม่นี่เธอไม่นี่
อ๋อโอเค
พี่ลำกูทำสูตรนั้นได้วะ
เธอไอ้นี่น่ะเจอเสียงเหมือนในตอนนั้นอ่ะแตกๆอ่ะ
ฮะ
ใช่มันตะโกมันแตกอ่ะมันที่ตอนนั้นอ่ะใช่ปะ
ลงได้นะ
เดี๋ยวค่อยปรับก็ได้ไปเดี๋ยวเขาพูดเบาๆก็ได้เดี๋ยวเขาแบบ
ไปดีกว่า
เดี๋ยวค่อยปรับก็ได้
ให้รวมมันก่อนเดี๋ยวรวมมันก่อนเดี๋ยวบอกเขารวมก่อน
ลงมาครับขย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 ับสลีป
นี่ขวานี่ขวานี่มาอยู่ขวานี่
รักนะครับฟอก
เขาจะตลบหลังเรานะเราดูดี
หัวแดงหัวแดงหัวแดงมาได้มาอยู่
ฟังเหนือนะครับ
ออกได้พี่
ไม่รอเก็บไปเลยพี่
ระวังนะ
เราไปช่วยเพื่อนพี่ตรงนี้ไม่ได้เปรียบ
ก็หายไปไหนหมด
ข้างหลังไงดูน่ะบนหัวเห็นปะ
เดี๋ยวถ้ามุดเขาถมลงมาใช่ปะไปฝั่ง
พยายามหมุนจอดูบ่อยๆอะพี่คมะ
เรียกผัวทีเดียวหัวหัวให้แตก
ฝั่งไอ้ดอกแบบพี่นี่ตามมาเลยนะเอาตรงยึดเลย
พี่คมะจุ่มไว้นะเลย
ยับมาเสียยับมาเหนือขวาเสียยับมาเหนือ ขวานะขวาจะยับมา
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยไกลเกินไกลเกินสูงเกิน
นายเห็นด้านหลังเปล่า
เห็นอยู่ครับพี่
พยายามหมุนจอไป
ลงมาชิดอ้วนเลยอย่าให้อ้วนต้องเช้าติ้ง
ขอเดินไปฟัง
ให้อ้วนโนมอแล้วทุกคนได้ยิน
เขาจะเข้านะเขาจะเข้านะ
โอ้หลุดว่ะ
อย่าเบียดโอ้ย
50%
เริ่มใหม่นะอันเนี้ย
50%
ไม่เป็นไร อันนี้วิปเปอร์เอาไม้ลอยได้ไม้ลอยได้จ้า
วิ่งชนแล้วออกเลย วิ่งชนแล้วออกเลย
เอ้ยพี่มานี่เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
ถอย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 
เอาเลยเอาเลยเข้าอย่าเข้าเยอะนะอย่าเข้าเยอะนะ
ออก
เล่นแค่ตรงกล่อง
อย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะเล่นแค่ตรงกล่องเหนือบอก
กล่องหลุดแล้วถอย
อย่าตามเยอะอย่าตามเยอะครับแค่ตรงกล่องดูเนินครับดูเนิน
โอเคโอเคโอเค
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
ก็ทำได้ปะ
ขอคุมให้หน่อยคุมให้หน่อยคุมให้หน่อย
70โดน
มีคน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนขวา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
วางไว้ก่อนวางไว้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาออกก่อน
อย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนคุมาอย่าเพิ่งโดนคุมา
โหอันตรายมากเลยอ่ะ อันตรายมากเลย
ไม่ได้วะ
ปล่อยเขาเดี๋ยวสีชมพูต้องเล่นสีชมพูต้องเล่นเราเล่นให้แล้ว
5 วินะ10
ถ้าไม่เล่น
ไม่ได้ไม่เป็นไร
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชอบจริงๆชอบจริงๆ
ไอ้ลำเปียเลย
ชอบจริงๆฮะ
ได้แล้วใช่ปะ
ลำซัง
กลับได้ปะ
ได้แล้ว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 
สั่งเลยไอ้
ครับรอ
เล่นเต็มที่เลยไอ้ชิวๆครับไอ้พอเขาได้ไปแล้วครับไอ้พอเขาได้ไปแล้ว
อุ้ย ชิบหายแล้วอ่ะ หลุดเราหลุดเราหลุด
พอเขาได้ไปแล้วจ้า
โ
แล้วไม่กลับคือร้อยได้ดีจ้า
ไม่พี่ไปช่วยขวาเอาฝั่งน้อยกว่าพี่
กลับมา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 มองเพื่อนมองกลับมาเพื่อนกลับมาโนสดโอเคเพื่อน มีมึงมีกูอยู่แล้วเพื่อนไม่หนีอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนก็อยู่แล้ว
เดียวอย่าลุมเกินอย่าลุมเกิน
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมไปเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อน
ไม่หนีเพื่อนอยู่แล้วไม่ทิ้งให้เพื่อนโดดเดี่ยวเดียวได้อยู่แล้ว ถึงแม้เราจะได้ของไปแล้ว
ฮะ
ใช่ไม่ใช่เล่นเลย
หลังเข้าปะอะไรเงี้ยเสียง
ชื่ออยู่แล้วเพื่อน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อย่าให้หลุดเนี่ยหัวขาวเนี่ย
ทำไมผมเห็นไม้เบสลอยได้อ่ะงง
อย่านัวอย่านัวอย่านัวเฮ้ยเขาอ้อมเขาอ้อมมาเขาอ้อม
นี่เล่นยืนตรงข้ามไปหน่อย
ไปปะ
โอ้ย
เฮ้ยโทษโทษ
รออยู่รับไม่อยู่รับไม่อยู่พี่รับดิพี่
อะไรพี่
ดูเนินไว้ดูเนินไว้เราขึ้นเนินไว้
นะชุบได้นะ โอ้
อย่าแย่งกันเล่น
ใครนั่งจบอยู่นะแป๊บนึง
โป๊ะ โป๊ะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไปมอง
ลำ
ไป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 
เอาเดินไปเดินไป
ไม่ตายได้ไงวะ มองหลังเข้า
ปล่อยไป
มาดิมาดิมาดิ ไป นั่นพี่ตาไงพี่โจ
เรียบร้อย เฮ้ย
ก็โดนหลังขี้
หลังขี้เลยเหรอ
รู้อ่ะพี่ สภาพอย่าถามผมเลย ไอ้เหี้ยสภาพตัวผมโดนอยู่ดิ
จ้ามาเล่นจ้ามาเล่น
โอ๊ยโอ๊ย
โทษโทษโทษพี่
เรียบร้อยกู
เธอเขาสอนเพื่อน ไปเลยพี่ เฮ้ยสวยครับพี่สวย ไปละจื้อ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ว่าไง
เธอกดแค้นเธอกดแค้นอะไรแล้วหรือเปล่า เธอง้างแบบ
นี้เห็นไหม
เราเปล่า
เราเพื่อนกันไง
ใช่เราเพื่อนกัน
ไปละจื้อ
ของในกล่องมันหอมหวานน่ะ
จีเดียวตอนได้อยู่แล้วเชียว
เลยเสียงจีเดียวลอยออกมา
พี่ดาได้เก็บป่ะครับ
เก็บอยู่ครับ
ได้นาทีป่ะพี่
กันละกันละ
ในกล่องมีอะไรน่าสนใจบ้างฮะ
มีเราอยู่ในกล่องอีกทีนึงเธอสนใจไหม
เก็บลงหีบไปเลยอย่างนั้น
เหลือเนี่ย เหลือยา อะไรนะเหลือยา300
โอ้โห
ใช่พี่ตาถือว่าเล่นดีคนเดียว
ปิดฝาโลงเลยเอา
เราก็เพื่อนกัน
เก็บมาละไทเทเก็บมาละพี่
โอเคครับ
เก็บไม้ละ เก็บองุ่นแล้วพี่
เอาองุ่นก็เอา
ใช่พี่มี
สตรอเบอรี่ด้วยได้ไหมอยากได้สตรอเบอรี่อ่ะ
ขอทุเรียนสักลูกได้ไหมช่วงนี้หิว
เก็บมะพร้าวแล้วพี่ ได้แล้วสองลูก
พี่เก็บส้มละ
เก็บข้าวกล่องแล้วพี่
ไอ้เหี้ยนี่
เก็บข้าวกล่องแล้วพี่เขากลัวเราหิว
เสร็จแล้วขึ้นของด้วยนะคะ
ครับ